แค่คุณไม่รู้หลักการเลือกอาหารของแมว สิ่งที่เราคิดว่า ดีสำหรับเรา ไม่ได้แปลว่า ดีสำหรับมัน แมวตัดสินใจจากกลิ่น ก่อนสิ่งอื่นใด จมูกของมันไวกว่าเราเป็นสิบเท่า อาหารที่ไม่มีกลิ่นชัดสำหรับมันคือของไม่น่ากิน อุณหภูมิก็สำคัญ อาหารที่อุ่นใกล้ร่างกายของเหยื่อ จะน่ากินกว่าของเย็นๆ และอย่าลืมนะ แมวไม่ได้ลิ้มรสหวาน แต่ไวต่อรสขมและเค็ม เพื่อป้องกันสารพิษในธรรมชาติ สุดท้าย สิ่งที่แมวกินตอนเล็กๆ มักจะติดตัวไปตลอดชีวิต ดังนั้น แมวไม่ได้เลือกกิน เพราะเรื่องมาก แต่เพราะสัญชาตญาณสอนให้มัน เลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด บางที ความดื้อรั้นที่เรามองเห็น อาจเป็นสัญชาตญาณเอาตัวรอดที่เราควรเข้าใจ เพราะบางครั้ง ความรู้เล็กๆ อาจช่วยชีวิตที่เรารักได้ ถ้าคุณเห็นว่ามีค่า ช่วยส่งต่อให้คนอื่น และเจอกันอีกในคลิปถัดไป